ซันก็เหมือนพี่ชายมายคนนึงนะตอนนี้กับต้าเขาสนิทกัน ต้องคุยกับมายให้ให้มายคุยกับ เพื่อนเพื่อนไหมหรือว่ากับใครเพราะว่าเหมือนประมาณว่ามายดูแปลกๆจากคนอื่น พี่ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพี่คุยดีกว่าไม่ไม่อยากให้แม่แกพูดหรอก ก็เดี๋ยวถ้าวันเนี้ย
ลูกท่านหลานเธอหรือเปล่า
อ่าอ่าใช่ใช่
เออเห็นแบบ
ตรงนั้น
มากับแม่แพรมากับพี่ซันอะไรอย่างนี
อ่าแล้วก็เหมือนจะเหินห่างคนอื่นไปอะไรเงี้ยจับกลุ่มจับอะไรหรือเปล่าพี่ก็เลยบอกว่า
้
ไม่น่าหรอกนะที่รักมันไม่น่าใช่หรอกเดี๋ยวเขาคุยกับน้องเพราะไมค์ก็น้องคนหนึ่งหลายๆอย่างบางทีแฟนคลับเขาไปเม้นว่าคุยซันสนิทแล้วนี่พี่ก็ถือว่าไมค์คือน้องพี่คนหนึ่งเพราะพี่ไม่ไม่ไม่มีน้องสาว พี่ก็อยากบอกไมค์ว่าถ้ามีปัญหาอะไรกับใครอะเราก็คุยมาเลย มันจะได้ไม่ต้องมาให้เขาพูดได้หรือว่าอะไรแต่สำคัญที่สุดเลยนะ คือตอนเนี้ย แม่แกคิดหนักอยู่แล้วล่ะ แต่มันแต่มันตกลงกันแล้วล่ะตอนนั้นว่ามันว่ามันต้องมันต้องพูดแล้ว ไม้ได้ร้องเพลงกับแม่นะ เพลงแต่แต่แต่น่ะ
อุ้ยเหรอ ค่ะแม่ เบามากเบาไปอ่ะ
ไม่ ไม่เข้าใจไหมไม่อยากเล่นแรงอ่ะไม่อยากให้ใครร้องไห้เข้าใจว่าแล้วเนี่ยเขาไม่
อุ้ย โอ้ยโอ้ยเรียนแห้งเลยไม้มันแข็ง
ไม่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นแรงไม่อยากให้น้องมาร้องเข้าใจป่ะ
ไม้มันไหนอ่ะแม่
ไม่ใช่คือเห็นเคยเห็นเขาเซอร์ไพรส์
ถ้าฉันพูดแล้วมันร้องแล้วนะเนี่ย
รู้เดี๋ยวน้องต้องขึ้นไปร้องโชว์อีกเข้าใจป่ะมันจะน้ำตาไหล
ไม้มันไหนยาก
ใช่ดีดีใจด้วยน้อง
แต่มีข้อแม้ว่าต้องซ้อมให้ได้ภายในหนึ่งวัน
ก็เดี๋ยววันนี้หนูไปซ้อมแม่เลย
ใช่ แล้วเพลงอะไรหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปพูดในนั้นดีกว่าที่เราจะแบบทำกับข้าวด้วยในกลุ่มพรุ่งนี้อะค่ะเราจะทำมีทำกับข้าวนั่งพูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของ ในรอบของพรุ่งนี้คือบางคนอาจจะบอกว่าเราทำกลุ่มปิดถี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือเป็นเสียง feedback ที่แบบแฟนคลับ อ่าพูดมาเพราะว่าหนึ่งเราทำหลายอย่างกิจกรรมมันหลายอย่างด้วยแล้วเราทำกลุ่มปิดมันถี่ไปไหมแต่ใดๆก็คือมันเป็นมันเป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับผู้จัดด้วยนะคะเราก็เลยได้ทำกลุ่มปิดในทีขึ้นแต่เราก็เลยอยาก ให้แฟนคลับที่ซื้อบัตรเข้ามาคุ้มที่สุดเราก็เลยนั่งคุยกับซันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกิจกรรมทำกับข้าว
ใช่ครับก็ถือว่า
ทำกับข้าวแบบพูดคุยแล้วพอดีจะเป็นประเด็นเรื่องของน้องมายด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม
วันนี้เอาน้องมายไปนอนด้วยแล้วก็จะให้น้องซ้อมเพลงแกะเพลงด่วนๆเลย
แล้วคิดดูว่าวันนี้เลิกตีสองแต่ความเป็นแพรวพราวบอกว่าเธอ เธอคุยกันเนี่ยมันก็ดึกแล้วไปสักชั่วโมงหนึ่งให้น้องได้ฟังได้แกะเพราะว่าเรานัดห้องอัดไว้แล้วแต่วันพรุ่งนี้ครับใครที่ซื้อกลุ่มปิดความพิเศษคือเดี๋ยวเราจะมีทานข้าวกันแล้วก็
อ่ะ พูดคุย
เล็กๆน้อยๆพูดคุยกัน
และก็
ใช่
จะจะได้รู้ว่าเพลงอะไร
อืม
และทำไมถึงเป็นน้องมายที่จะได้ร้องเพลงนี้
ครับผม
และเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างที่เราอาจยังไม่เคยบอกใครในเรื่องของเงื่อนไขณ
ต้องครับ
หลังจากนี้ไป อ่า
ต้องครับ ต้องย้ำด้วยไม่ใช่แค่น้องไมค์คนเดียว เราก็มีซุ่มหลาย ๆ เพลงที่เราซื้อมาที่เล็ง่เห็นแล้วก็เงื่อนไขยังไง
ใช
เดี๋ยวเรารอฟังพรุ่งนี้ครับ
ค่ะดีใจกับน้องไม้ด้วยนะลูกนะ นั่นอาจจะเป็นปีของเขาก็ได้นะคะทุกคน
เอาละ มีท่าตรงท่ามีท่าตรงท่าเต้นด้วยนะเพลงนี้
เอ อ่า
ใช่ต้องเต้นท่านี้
โอ้ยจ้า
โอเคนะคะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะพี่ซันขอบคุณค่ะ
ค่ะเออ